เพราะว่าต้องการให้คนที่มาเรียนม.เนชั่นเนี่ยได้รู้สึกว่าเขาจะต้องมีอะไรมากกว่าแค่ความรู้ ความรู้เป็นเครื่องมือเท่านั้นเอง เป้าหมายคือว่าจะต้องสามารถจินตนาการไปสู่สิ่งที่ดีกว่าสูงกว่า
อือฮึ
และทำให้ชีวิตเขามีความหมายมากกว่า
ก้าวแรกสู่เส้นทางมืออาชีพ ทุกวันนี้การเปลี่ยนแปลงของโลกาภิวัตน์ได้พัฒนาไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อรองรับสื่อยุคดิจิตอลและโซเชียลมีเดียที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็ว มหาวิทยาลัยเนชั่นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการผลิตบุคลากรที่มีคุณภาพ ควบคู่ไปพร้อมๆกับคุณธรรมจริยธรรม เมื่อวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า มหาวิทยาลัยเนชั่น วิทยาเขตกรุงเทพร่วมกับมหาวิทยาลัยเนชั่น วิทยาเขตโยนกได้จัดโครงการปฐมนิเทศนักศึกษาใหม่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พงษ์อินทร์รักอริยธรรม อธิการบดี และคุณ suthichai yoon ประธานกรรมการ บริษัทเนชั่นมัลติมีเดียกรุ๊ปจำกัดมหาชน เป็นประธานกล่าวเปิดพิธี และต้อนรับนักศึกษาใหม่
คุณเริ่มตั้งแต่ปีหนึ่งเลยเนี่ยคุณต้องกล้าคิดกล้าฝันกล้าที่จะตั้งเป้าหมายในชีวิตเพื่อให้บรรลุ และถ้าคุณมีเป้าหมายคุณกล้าฝันแล้วเนี่ยคุณจะหาความรู้ในรูปแบบต่างๆ ไม่ใช่เพียงแค่ให้สอบผ่านเท่านั้นเอง
โดยภายในพิธีได้เตรียมกิจกรรมต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมให้กับนักศึกษาใหม่ เพื่อเป็นก้าวแรกสู่มืออาชีพในอนาคต กิจกรรมพี่คณะพบน้องคณะ พิธีบายศรีสู่ขวัญและผูกข้อมือ การแสดงของนักศึกษาปีหนึ่ง การแสดงดนตรีพื้นเมือง กิจกรรมรับน้องส่งใจ
ผมอยากเห็นเขาเมื่อจบไปแล้วทำงานแล้วเนี่ย
ค่ะ
เป็นผู้นำในองค์กรเขาไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนก็ตาม ก็คือสามารถพูดแทนคนอื่นนำเสนอความคิดอธิบายความได้
ค่ะ
อันนี้เป็นทักษะที่มหาวิทยาลัยส่วนใหญ่จะไม่สอน สังคมไทยควรจะได้ระดับการศึกษาที่ดีกว่านี้ ภาคปฏิบัติควรจะแน่นกว่านี้
ค่ะ
และจะต้องเป็นมืออาชีพที่เข้าไปปั๊บเนี่ยได้ทำจริง ออกมามีงานทำและสามารถยกระดับของอาชีพให้สูงขึ้นได้ด้วย
และนี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมดีๆ ที่ทางมหาวิทยาลัยเนชั่นจัดขึ้น เพื่อมีวัตถุประสงค์ในการผลิตบัณฑิตที่มีคุณธรรม จริยธรรม มีความรู้ความสามารถเพื่อการพัฒนาสังคมให้สามารถแข่งขันได้ในระดับโลก มหาวิทยาลัยเนชั่น เรามุ่งมั่นที่จะพัฒนาบัณฑิตให้มีความเป็นมืออาชีพ
เราก็ภูมิใจแล้วก็ผมคิดว่านักศึกษาม.เนชั่นจะเห็นว่าเออเขาแตกต่างจริงๆอย่างที่เราสัญญาเอาไว้